สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องสัตว์นะครับ เราไปดูสัตว์ตัวแรกนั่นก็คือเสือนะครับ เสือเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ซึ่งมีอยู่ในวงเดียวกันของแมว โดยเรียกชื่อเสือมักจะมีขนาดลำตัวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อาศัยอยู่ในป่า มีน้ำหนักตัวประมาณ 180 ถึง 245 กิโลกรัม แล้วก็มีความสูงเนี่ยสูงถึง 227 เซนติเมตรด้วยกัน เรามาดูตัวที่ 2 ก็คือควายป่า ควายป่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะคล้ายควายบ้าน แต่ควายป่าจะมีขนาดลำตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีนิสัยว่องไวดุร้ายกว่าควายบ้านมาก สีลำตัวโดยทั่วไปเป็นสีเทาหรือสีน้ำตาลดำ ขาทั้งสี่นะครับ มีสีเทา แล้วก็คล้ายใส่ถุงสีขาวครับ เอาไปตัวที่ 3 กวาง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อยู่ในอันดับสัตว์กีบคู่มีลักษณะขนยาวหยาบสีน้ำตาล ตัวผู้เป็นเขา เป็นแขนงผลัดเขาปีละครั้ง ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็ไม่มีเขา ลักษณะเขาตันไม่กลวงนะครับ แล้วก็มาตัวต่อไปคือแรดนะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมสัตว์มีแกนสันหลังชั้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แรดถือเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ อาจเรียกได้ว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดรองจากช้างก็ว่าได้ เพราะแรดอาจมีขนาดยาวได้ถึง 5 เมตร แล้วก็สูงถึง 2 เมตร น้ำหนักรวมแล้วก็ประมาณ 2.3 ถึง 3.6 ตันครับ และตัวสุดท้ายก็คือม้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดสัตว์กีบเดียว รูปร่างสูงใหญ่ขายาวหางเป็นพู่ มีขนแผงคอยาวนะครับ ใช้เป็นพาหนะขับขี่และเทียมเกวียนเทียมรถ เราไปดูวิดีโอกัน
ครูคะ ทำไมครูสอนเร็วจังคะ หนูตามครูไม่ทันเลยค่ะ ครูช่วยสอนช้าช้าหน่อยได้มั้ยคะ